ก็ทางเราเป็น one stop service ด้านการท่องเที่ยวนะคะศูนย์รวมบริการด้านที่พักและท่องเที่ยวในระนองแบบครบวงจรในที่เดียวค่ะ ซึ่งเรามีบริการหลากหลายไม่ว่าจะเป็นที่พักของเราเอง หรือว่าหากคุณลูกค้าต้องการที่พักอื่นที่ไม่ใช่ที่พักของทางเรา ทางเราก็ยินดีบริการจัดหาให้คุณลูกค้าค่ะ ตอนนี้ทางเราทำทริปดำน้ำทะเลไทยและทะเลพม่าค่ะ ซึ่งเป็นที่นิยมมาก หากใครมาระนองเนี่ยไม่ได้ไปดำน้ำทะเลพม่าเนี่ยถือว่าพลาดมากๆเลยค่ะทริป wellness นะคะ หากคุณลูกค้าต้องการสปาหรือว่าแช่น้ำแร่ทางเราก็จัดหาแล้วก็บริการให้ลูกค้าครบจบในที่เดียวเช่นเดียวกันค่ะ ความประทับใจคือประทับใจทุกๆอย่างเลยค่ะ ต้องขอบคุณกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมด้วยนะคะ ที่นำพาสิ่งดีๆ มาให้สู่ชาวระนองได้เรียนรู้ในวันนี้ค่ะ
กองพัฒนาดิจิทัลอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม พร้อม ปรับและเปลี่ยน SME ให้ดีพร้อม สนใจขอรับบริการและติดตามข้อมูลข่าวสารโครงการดีๆ ได้ที่ www.ddi.dip.go.th หรือ Facebook Fanpage กองพัฒนาดิจิทัลอุตสาหกรรม โทร 02 430 6871-2